มามากินตำทะเลอีกวันนี้ ถาดใหญ่ๆเดี๋ยวโชว์ถาดกัน ขนาดนี้เลย เยอะมากมื้อนี้เก่งหวันใจดี
กวมกวม
จัดให้ จัดให้เยอะมาก ค่าโปรโมทร้านพะนะเพิ่นว่า เก่งหวนว่า มาเด้อผู้ใดอยากนำสวัสดีค่ะลืมสวัสดีกัน นกชฎาพรช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่เด้อค่ะเด้อ มาเด้อกินตำหมักไอ้ในทะเลน้ำกันเนาะ ผักลวกผักสด ขนมจีนก็มี วันนี้มีเพื่อนมาดามมากินด้วยนะคะ สองคนค่ะ มาดามคนสวย
สวัสดีค่ะ หันมามาดามคนสวย
<laughs> เออ มาดามคนสวย สองคนเลย มามากินน้ำกันแซ่บคือเก่าถาดใหญ่เลยมื้อนี้จุใจคักเก่งหวนว่า เอาให้มาดามหลายๆก่อนพะนะว่า ค่าโปรโมทร้านเนาะ
อืม อยู่คุมใด
<laughs> อยู่หมู่เก้าบ้านเราหมู่เก้าบ้านเราเก่งหวนนั่นละไปถามหาโลด
แซ่บหลาย
ร้านเพิ่นเปิดทุกมื้อแล้วค่ะแซ่บพร้อมมื้อนี้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยลมก็เย็น
เอาสิห่อนี่
มีต้มน้ำได้มื้อนี้มีต้มแซ่บน้ำแต่ว่าบ่ยกให้เบิ่งดอกมันสิคว่ำอืมมันสิคว่ำ
บักพริกคักแก้ว
ถ่ายภาพนิ่งเอาอันนี้ให้พี่นะเดี๋ยวส่งมาให้แล้วก็นี่นำ
อืม
แซ่บกินมื้อใดก็แซ่บคือเก่ามื้อนี้ลมหนาว
อันนี้ไปนั่นแหละ
โอเค โอเค ลุยมื้อนี้ลมหนาวสิบสี่องศาค่ะกันทรวิชัยมื้อเช้านี้
โอ้มา
สองสามมื้อนี่แล้ว
อากาศหนาวแบบนี้คือยากไอ้โควิด ก็สิไปได้ไวเนาะอากาศจังสิเนาะ
เมื่อวานมาว่าแม่นผอ สิว่าไปบอก ลืมเขา
อืมอืม
สวัสดีค่ะสวัสดี
เธอได้ตัดต้นไม้หลังคอไก่ออกบ่
งัว
ตัด
แล้วพ่อเหลียวไปมันเป็น
มันนี่มีเพื่อนกิน แห้งแสบผักก็เก้าไปนี่ อันนี้เปิดบ้านนี่ ยานลมพัดเด็
จุ่มน้ำแล้วนี่เออกินอันนี้ก่อน
เทิงบ่
เทิง
ผักสดผักต้มก็มีพี่น้องมื้อนี้ ผักหลายอย่างอยู่ ยอดกระทกโลก ผักบุ้งหน้า อันนี้เบิ่งก็ได้เดี๋ยวสิว่าตัวอืม
อุ้ยหาวเลย
อันนี้ปลูกผักบุ้งหน้าเด้อ
ตัดเบีย
ลวก ว้าวหลายผักหลายเนี่ย ขอบคุณเด้อเจงหวน
จึงมวนใจดี
อืมเจงหวนใจดี ค่าโปรโมทร้านเพิ่นว่า อืม อันนี้จะซ้อนกลางใช้ยังไง ต้ม ฮ้อนๆ แซ่บจ้ะ ร้านไหนเลย มุสลาดแม่นบ่
ลำชี
ร้าน
อืม
หน้าโรงพยาบาล
อืม
ทางโรงพยาบาล
แซ่บแซ่บ อืมไปดิ ไปเลยเดี๋ยวกล่องแม่สิล่น
เขาบอกให้มันขมตัวนี้
อืม กล่องแม่สิล่นยับออก เดี๋ยวเปล่า
จะมีต้นนี้บ่
บ้านแม่ไง มันปลูกมันบ่ขึ้น มันมาจากบ้านแม่ เอามะขามหวานไปให้แม่ว่าหั่น มันไปซื้ออันนี้นำ
บักพริกกับแพงครับ
อยู่ตามทะเล
จนนี้กินบักพริกแห้ง
ทำไมไข่เยอะมากนะกินทำไม
กินบ่กินได้มีปูบ่เอามา
กินมันรส
ไข่แก่
คืออยู่ข้างๆแกะ <laughs> ปลาตอนปลาหมึกสะใจค่ะ คำใหญ่ๆตาสวดๆตอนปลาหมึกเพิ่น
ว่าทีไปไหม
<laughs> หล่นปากคุณ
น้องปอดกลับไปเฮ็ดงานมื้อใด
เงินอ่ะ ยี่สิบกว่าเนี่ย
ไปไหมบัดนี้
เลี้ยงหลานผู้เดียวได้กินข้าวบ่เนาะ
อืม
อืมแสดงว่าใครเยี่ยวหมามันน่าเป็นปานใดเขาเลยเอาเอาไป
มันบ่ทันดำมันยังก็ออก
เที่ยงก็ ดีมันบ่มี
บ่ทันดำ
แซ่บแซ่บน้อง
กลิ่น
แต่มันเป็นแล้วมันจะออกดำกว่านี้
น้ำใดกับแซ่บน้ำมัน ต้ม เหียพร้อมย่างดี อันบ่เหียบ่แม่นนกนะ หมู่บ้านหมู่บ้านมื้อก่อนกล้องล่มเนาะ มื้อก่อนกันไปอีกก็ซ้อนตกเนาะ <laughs>
อุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทำจ้ะ
อืม คำว่าโซโลซิเลนนี่บ่แม่นนก
หน้ากากอนามัยบางเดือนก่อนขายห้าสิบบาทมื้อนี้ขายร้อยหนึ่ง เราไปซื้อเสริมไทยดอกมันขายห้าสิบบาทที่สุด
แป๊บนึง รอไปก่อนบัดนี้ อาหารหนูเต็มถ้วยอยู่นั่นไปกินดิ บรรยากาศดีดีพี่น้องเลย ร่มเย็น
จักองศาตอนนี้
ตอนนี้มันอัพขึ้นมากอะสิบ่อยู่ประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบนี่บ่ แต่ว่ามื้อเช้ามันสิบสี่ มันสิอัพขึ้นเรื่อยๆอืมฤดูไอ้ไอ้ไอ้หยังก็ตามมัน
หนาวบ่คักเนาะ
ตามว่าแดดมันจะออกนะ ช่วงบ่ายมันสิอยู่ประมาณยี่สิบกว่านี่แหละ
อากาศดี เอาทางมาเกยกูคักนะมาดูเลย อุ้ยมึงเนี่ยตลาดคือ
เนื้อบอกมากอยู่เอาไปเอาไป เผ็ดอยู่เธอ มาดามอนุบาล กินเผ็ดไม่ค่อยได้คนอนุบาล คนนี้แหละมักแท้ ทำบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ
หลังหลัง จางรับ
เขาลองปล่อยกินยังกันกินส้มตำไปเลย
นี่ก็เขาไว้ให้แล้ว ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ